แข็งไปอ่ะ เอาน้อยกว่านี้หน่อย
กรอบนอกนุ่มในเอาไว้ก่อน นี่เดี๋ยวมาใกล้ก็ได้นี่ ลูกหยิบมารถ อันนึงแต่ก็หยิบมารถหยิบมาเลย
โอเคเดี๋ยวกลับก่อน
เออ
ไม่เป็นไรพี่
ไปธุระต่อ
ครับผมโอเค
เอากี่คลิปเอากี่คลิป
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวอีกพักหนึ่งถึงคิวผมก่อน
เอาพี่
โอ้โห
ไม่รอเอาทุเรียนใช่ใช่
สี่เอ็ดไม่เหรอ
ใกล้ถึงแล้ว
นี่เพิ่งสามเจ็ด
ครับ
แปดเก้า
เนี่ยกรอบนอกนุ่มในเลยครับ
เอาลูกเมื่อกี้ก็ได้
เดี๋ยวเลยใช่ครับ
แกะเลยค่ะ
สามโลสอง
ดูลูกค้าทางนี้
ใช่
โอเคไหม
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับผมโอเค
ขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับ ไปแล้ว
ผัดปวด ไปสมัครสสเลย เอาลงนี่ไหมเหลืองๆเนี่ย
เป็นสามลูกวันนี้
มันนิ่มแหมก็อยากกินนิ่มปะนั่น
เรียงกับปาก
มันขาวไปวะ
แมนครับ
อันนี้ก่อน ผมเลือกให้สวย ระวังรถนะครับ ลองดูครับ
โอเค
สองโลแปด
น่ะ นี่แหละ ของแท้
มามามา
สามหน่วยได้คิวเนี่ยมันมาจับใบใบใบเดียวคือสามอันครับเนี่ย
เออ ไอ้เบิ้ลเลือกให้ซะ
แมนครับ ใช่ครับมันมันแข็งไปครับ
ยิบขึ้นเลยนะ ยิบใส่ยิบขึ้นแล้วรถ บอกหอยปานยิบขึ้นเลยยิบขึ้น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 รถ บ้างไปบ้างไปเลย ได้นะพี่นะ ไปไปไปพอแล้ว เอาแบบไหนจ๊ะ
เนี่ยเอาลูกนั้น
มารถไปหยิบมา ไป
กรอบนอกนุ่มใน เอาอันนี้แหละอีกลูกหนึ่ง
สองลูกใช่ไหมจ๊ะ ลูกไหนครับหยิบมาเลยลูกนี้ได้ไหมเนี่ย
มันนิ่ม เอาจะเอากินพรุ่งนี้ลูกหนึ่งอ่ะ
พรุ่งนี้ ใหญ่ไปไหมครับ
ใหญ่ไปจ้ะ ใหญ่ไป
มา พรุ่งนี้ใช่ไหมครับกินพรุ่งนี้ใช่
สุกไป
สุก
ไหม
แมนกินมื้ออื่นครับ
เอาลูกหยิบมาเลย
กินมันนี่น้ำพรุ่งนี้น้ำนั่นแหละเพราะว่ากินมื้อเดียวบ่หมด ก็กินวันนี้แหละ
<laughs> ครับ
ไปแต่มันไม่ถูกใจเรา
แมนครับเอาให้ถึกใจครับ
เอาให้มันเป๊ะไปเลย
ใช่
ลองดูครับ
เลือกกินมันนี้
พอดีเลยครับถ้าแมนถ้ากินพรุ่งนี้อะ
อ่ะเปลี่ยนได้ไหมครับ
แกะเลยค่ะ
สองโลครึ่ง
เอายังไง
มะปรางสองโลครึ่ง ได้แล้ว สองโลเก้า แกะเลย
แกะเป็นลูกถูกไปเลยค่ะ แกะถุงละลูกนะ
ครับครับ
ครับ
เหลืองเนาะ ถ้ามาเขาเปลี่ยนให้อีกนะเนี่ย
ได้อยู่ <laughs> มันเหลืองอยู่ด้วยครับ
<laughs> เอาถ้าเขาเขาบอกว่าเขาก็เปลี่ยนให้อีก
โอ้ย
ว่าผมจะเอาไปแพ็คก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อครับ
ในเบื้องผู้นี้จ้ะ
ว่า เหลืองไหมครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ได้เนาะ ถ้าขาวผมจะไปแพ็ค
อ๋อถ้าขาวจะเป็นแพ็คได้
แพ็คได้เงินเยอะกว่า
อ๋อ
ครับ
อ๋อมีหน้าถึงบอกเก็บเอาไว้
ก็ก็ลูกค้าว่าขาวก็ไม่ก็ให้ไป เอาตามเอาลูกค้าตัดสินใจ นะป้า
จ้ะ
จ้า
ไม่ใช่แกะแล้วบอกขาวแล้วต้องเอาไปใช่ไหม
ถ้ามันหลายรูปก็ไม่มี
<laughs>
ถ้าถ่ายรูปก็ไม่มี
ก็ไม่มีครับ
ก็มี
เพราะว่าเราต้อง ขายเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมป้า
จ้ะ
งานเบาๆถ้ามันถ้ามันไม่มีเหลืองก็ไม่มี
แมนครับแม่ใช่ใช่ บอกว่าไม่มีแต่ครับ
<laughs>
<laughs>
พูดถูกไหม
ถูกครับ
พอแล้วใช่ไหมครับ
พอยัง
มาน้ำกันบอก
อ๋อ มากันคนละลูก
ถึงใจเนาะ
คือใจมาอีกอยู่
แมนครับ
งาน
เดี๋ยวใจกันมาอีกครับ
เรามาแต่ไกลแล้วก็ตั้งใจไม่กินดีๆแหละ
แมน
จัดให้พวกผิดบางดอก ไปไอ้น้อง
สามสิบหกขอบคุณนะครับ
จิ้มจิ้มจิ้มลูกใส่ถุง
เอาเนื้อแบบไหนครับ
ไป
เอายังไงกรอบ
เอากรอบนอกนุ่มใน
ครับ
ครับเฮีย
กรอบกรอบนอกนุ่มในสองลูกลูกประมาณสักสามโลอ่ะ
ได้เฮียได้
เดี๋ยวมา
ไปนั่นก่อนเขามาแล้วค่อยลาก สามโลใช่ไหมเฮีย
อ่าลูกประมาณสามโล
ลูกใหญ่หน่อย
ผ่านิดก่อนหน่อยก็ไม่เป็นไร
จับ โอเคไหม
เหลือง
อ่าเธอว่านุ่มไหมแต่ฉันนะโอเค
นุ่มแล้วนะครับ
อ่าเธอว่านุ่มไหม
โอเค
โอเคหนึ่ง
และอีกคนหนึ่งนิ่ม
หนึ่งหนึ่งลูก
อีกลูกหนึ่ง
<laughs> มาเลย
หนึ่งลูก
ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
มารุด
อ่าลูกนี้เธอเอาแข็งกว่านี้หน่อยก็ได้
ได้ให้ถูกใจนะครับ
แข็งนิด
ช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์มา
เออ แข็งป่ะ
ก็ได้อยู่นะ
ฮะ
โอเค
ไหนไหนไหน
ไหนให้ลองจับดิได้ไหมกินได้อยู่ไม่ถึงกับแข็งไม่
โอเคโอเคแกะเลยใช่ไหมเฮีย
นิ่มนะนิ่มนะแกะแล้วแกะแล้ว นิ่มหน่อยนะ
สามสอง
ได้ค่ะ มันเรื่องไม่มันบอกไม่ถูก
สองเก้า แกะเลยนะครับ
แกะเลยสองลูก
หกหนึ่ง
กินนิ่มอะกินได้แต่อย่าแบบอย่าเละอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ครับ
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวแยกไปสองถุงนะ
ครับ โอ้โห
โอเค
เหลือง สวยงามเลย
มาปลามาว่างแบบแพ็คไม่เนี่ยหน้าผู้เดียวเป็นราคาเท่าไหร่ ว่างแล้ว หรือว่า เนี่ยน่าเปลี่ยนอยู่ แบบว่างแบบว่างแบบแพ็คว่างตึ๊บไปหน่อยเป็นราคาไว้ ต้องกับใส่กล้องก็ได้ เป็นราคาลงไป
อร่อยไอ้สวยไหมสวยปะ
ขายเท่าไหร่
เนื้อสวย
ใส่กล้องก็ได้มันใส่
สวยจ้ะ
แต่สำหรับเธอฉันว่ามันสวยอย่างนี้
ว่ามาไป เออ
ฮัลโหล โอ้โหเนื้อสวยเลยมันก็คงไม่เละ ตัวเลขอย่างเดียวเลย
เนียนแก่จะดูเนื้อสีจะเข้มเม็ดจะดำ
อะไรวะ
เนื้ออ่อนเม็ดไม่ใส
ไม่เละกินได้แค่แค่นิ่มไงแต่ถ้าเกิด
แยกแบบนี้มันจะได้ไม่
ที่คิวที่สามหกใช่ไหม
บอกลูกค้าว่าหวานไม่หนักเลย
ใช่ครับ
ไปทาน
หวานน้อยนะ
สามเจ็ดใช่ไหมครับ ถึงคิวแล้ว
เนี่ยมันเยอะเยอะแต่หวานน้อย
ครับ
มันหกโลหนึ่ง มันหกโลหนึ่ง
บอกพิกัด ร้านเฮียรักอีกทีนะครับผม ร้านเฮียรักทุเรียนหมอนทอง พิกัดก็ รามคำแหงร้อยหกสิบหกนะครับ เอฟ ซี อยู่แยกที่สี่นะ แวะมาอุดหนุนได้เลย วันนี้ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ กรอบนอกนุ่มในสุกห่ามมีหมดให้เลือกตามใจลูกค้าเลยนะ จะเอาแบบไหนนะครับ เอาให้ถูกใจไปเลย ไม่ต้องเกรงใจพ่อค้านะครับ
หืม ก็เขาว่าไม่เหลืองก็เลยเปลี่ยนให้เขา ทำไงได้ไม่เป็นไร ก็ใส่กล่องก็เขียนราคาลงไปเท่าไหร่ก็เขียนลง งานเบาๆ
แม่นครับ
เป็นบางบ่เหลืองเนาะ
เนื้อกรอบนอกนุ่มในแม่นบ่ครับเนื้อหาม หามมันก็บ่เหลืองแล้ว
เรื่องนี้เลยพูดหรอ
ครับ
อุ้ยหุย
ผมก็ว่าเหลืองอยู่เด้อ
ตาคนบ่คือกัน ที่ต่อไปเท่าไหร่ลูก
สามเจ็ดนี่ครับนี่เลยถึงคิวแล้ว
น้องไผ่
นี่ไง
ของป้าแล้ว
ป้าได้กี่ลูกแล้วป้า
ได้ไปลูกนึงแล้วไง
ได้ลูกหนึ่งลูกแล้ว
แกะแกะเลยไหมป้าแกะกินเลยไหม
อันนั้นแกะกินดูเลยแล้วเธอค่อยไปจิ้มอีกสองอัน
เอาจัดไปครับ
ครับ
บัตรปวน
อืมวางแล้วกิน
ชาแนล
แกะแล้วส่งมาปูให้สามีชิม
อันนี้อันนี้อันนี้กินลูกนึงกันไปเลย
เอาเลยครับเอาเลย
แล้วราคา
สามโลครึ่ง
สามโลครึ่งแกะก่อน
สามสิบเจ็ด
มาให้ชิมกันนะกินเลยครับเนี่ยกินเลย
ชิมกันหน้าร้านเลยหนึ่ง
ให้ได้ชิมดูว่าเป็นไงไงนิ่มนะ
ใช่
แค่ดูก็อิ่มแล้ว
นะ
นะฮะ
แค่ดูก็อิ่มแล้ว
อ๋อดูก็อิ่มแล้วเธอกลับบ้านไม่ต้องกิน
ดู <laughs>
ได้ได้ เขียนราคาเขียนอย่าเขียนแพงนะเขียนถูกๆหน่อย จะได้ปวดไป ลดให้หน่อย
ได้
ห้าร้อยบาทนะ
ว่าย
เอาไปเลยไหมป้า
อ้าว <laughs>
ลูกนี้เท่าไหร่สามโล
สามโลครึ่งใช่ไหม
สามโลครึ่ง
สามโลครึ่ง เดี๋ยวลูกนี้ให้ลูกกินใช่ไหม
ไม่ลูกนี้นิ่มใช่ไหมจับดูแล้วพ่อค้ารู้ใช่ไหม
นิ่มไหมลูกเนี่ย
อันนี้กรอบนอกนุ่มในครับ
เอากรอบนอกนุ่มใน
ใช่ครับ ป้าลองชิมไหมภูเล็กอ่ะ
เดี๋ยวลองเล็กๆกันดู
ลองชิมก่อนป้าบอกว่า
เอาหางมันมา
จะชิมอยู่
ทำไมคนเมื่อกี้ไม่เอานึกว่าสุก
เขาเอานิ่ม
เขาเขาเนี่ย
อ๋อเหรอ
จ้ะ
เอาไปหมดภูเลย
กรอบนอกนุ่มในก็สุกอยู่แล้ว
ครับ ได้นะป้านะ
ได้ไม่ได้ก็แกะแล้ว
เอ็งนิ่มไปป่ะล่ะ ใครอะ
ไม่ได้ไม่นิ่มไม่นิ่มไม่นิ่ม
ให้คุณไป
ไม่นิ่มนะ
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
ถ้านิ่มไปก็ให้คักก็ได้
ผมลืมเนี่ยโจทย์
ทุเรียนไหมครับ เอาใช่ไหม
สามโลครึ่ง
เออ
กินไปแล้วเมื่อกี้ กินไปแล้ว
เป็นไง
ก็ได้ถ้าให้คักก็ได้ถ้าจะนิ่มไป
ให้คุยไง
เออ
ที่คุยได้คุยชอบกินสุกไง
ไม่เล็กกว่านี้เหรอ
อ๋อแล้วอย่าเละมาก
อ่าวางนั้น
เอาตรงไหนครับ
เดี๋ยวมีคนเอา
มันมีคนเอา
เฮียป่ะไปนี่ก็ได้ครับ
ไว้นั่นแหละมานั่นนี่วางนี่นะ
มันจะตกทำไมลูกนี้เป็นอะไรนิ่มไปเหรอ
มันจะเฮียครับ
ที่บอกว่าเขาไม่เอาว่าขาวไป
เขาว่ามัน มันขาวไป
อ๋อ
เฮียซะเนาะ
สามโลครึ่ง
ลูกนี้สามสามกิโลเหรอ
ไม่ใช่
เอาไว้นะเปล่าไว้นั่นเลย
ใช่ครับบอกว่ามองหามันมิน มันมินครับ
พูดไปดูรถนี่เขาบ้างนั่นมองพูดมองพูดก็ได้คุณ
เฮียบ่ นี่แหละพอดีแล้วครับ
เออแล้ว
มันนี้มันหลายนะเพื่อ
ฝนมันจะไล่หลัง
อืม ไอ้สายเยอะแปะผมเหมือนกัน
ไม่เห็น เขาหาเหลืองๆแล้วเอ่อกรอบนอกนุ่มในเจ๊
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็
ประมาณกี่โมงพี่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์
ก็ประมาณ
กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะแล้วก็
บ่ายโมงใช่ไหมพี่
แฟนเพจร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ้มะปรางทุเรียนหมอนทองด้วยนะ
ได้ครับ
อร่อย
เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ